เหลียงเฟยแม่ขององค์ชายแปดนั้นชีวิตเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันนะครับเหลียงเฟยเนี่ยมาจากตระกูลเว่ยนะครับซึ่งตระกูลเว่ยของเหลียงเฟยกับตระกูลเว่ยของ ลิ่งเฟยก็เป็นคนละเว่ยกันนะครับ แต่ว่าทั้งคู่นะครับมีความคล้ายก็คือฐานะที่บ้านไม่ค่อยดีมาจากนางในนะครับ และก็เหลียงเฟยเนี่ยมาจากนางในที่มาจากซินเจ๋อคู่ซินเจ๋อคู่เนี่ยเมื่อพูดถึงซินเจ๋อคู่เนาะหลายๆคนก็อาจจะคิดถึงว่า คนที่อยู่ในซินเจ๋อคู่ต้องเป็นคนที่ทำผิดแล้วก็โดนทำโทษลงโทษเข้าไปอยู่ในซินเจ๋อคู่ แต่ว่าจริงๆแล้วในช่วงแรกเนี่ยคนที่อยู่ในซินเจ๋อคู่นอกจากคนที่ทำผิดแล้วเนี่ยยังมีคนที่ยอมแพ้ต่อราชวงศ์ชิงสมัยช่วงแรกๆแล้วก็ที่บ้านอาจจะไม่ได้ตังค์แล้วก็คนน้อยนะครับเขาก็จะเข้าไปอยู่ซินเจ๋อคู่เช่นกันนะครับ ตอนที่เหลียงเฟยเข้าวังเนี่ยครับอายุ10กว่านะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาสะดุดตาฮ่องเต้นะครับก็คือความสวยงามของเธอนะครับในบันทึกนะครับก็ได้มีเขียนไว้ว่าเหลียงเฟยเนี่ยหน้าตาสวยงามงดงามนะครับแล้วก็ทำให้คังซีเนี่ยชอบนางขึ้นมานะครับและในบางตำนานนะครับก็ยังได้พูดถึงว่าเหลียงเฟยเนี่ยนอกจากหน้าตาสวยแล้วยังเป็นคนที่มีกลิ่นตัวหอมนะครับ ซึ่ง ทั้งกลิ่นตัวทั้งเหงื่อทั้งน้ำลายนะครับก็มีกลิ่นหอมหมดนะครับคล้ายๆกับเซียงเฟยนะครับซึ่งถ้าใครไม่รู้จักเซียงเฟยก็คือในละครเรื่ององค์หญิงกำมะลอเนี่ยจะมีนางสนมหนึ่งชื่อว่าเซียงเฟยนะครับโดยเซียงเฟยเนี่ยก็จะมีกลิ่นตัวหอมเรียกผีเสื้อมาแต่ว่าในประวัติศาสตร์จริงนะครับไม่ได้บันทึกไว้ว่าเซียงเฟยมีกลิ่นตัวหอมแต่ว่าบันทึกไว้ว่า เหลียงเฟยมีกลิ่นตัวหอมนะครับ ซึ่งเอกสารที่บันทึกเรื่องนี้นะครับมันก็ไม่ได้เป็นเอกสารพงศาวดารอะไรหรอกแต่ว่าก็จะเป็นเรื่องที่เล่าปากต่อปากหรือว่าเป็นเรื่องที่บันทึกสิ่งที่แปลกใหม่ของสมัยราชวงศ์ชิงที่ชาวบ้านทั่วไปบันทึกไว้นะครับก็แสดงถึงว่าความสวยงามของเหลียงเฟยเนี่ยก็ได้เข้าหูคนทั่วไปด้วยไม่ใช่แค่อยู่ในวังนะครับและในปีที่ 20 ของคังซีเนี่ย ก็ได้ ให้กำเนิดองค์ชาย8นะครับแต่เนื่องจากว่าองค์ชาย8มีแม่ที่คล้ายๆกับฐานะไม่ค่อยดีเนาะตอนนั้นเขาก็เลยขยันเป็นพิเศษแล้วก็เขาฉลาดด้วยแหละ ทำให้คังซีชอบเหมือนกันแต่ก็เนื่องจากว่าแม่ของเขาเนี่ยมีฐานะที่ไม่ค่อยสูงมากนะก็ทำให้เขาอาจจะไม่สามารถขึ้นเป็นรัชทายาทได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลเนาะ แล้วถ้าถามว่าคังซีชอบเหลียงเฟยไหมนะครับจากการดูงานศพของเหลียงเฟยแล้วเนี่ยก็พบว่าจริงๆก็ชอบในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าเหลียงเฟยเป็นหนึ่งในเฟยที่ คังซีแต่งตั้งขึ้นแล้วก็เป็นเฟยที่มาจากซินเจ๋อคู่คนแรกด้วยนะครับนอกจากนั้นไม่พอนะครับงานศพของเหลียงเฟยเนี่ยคังซีมีการไปกับด้วยตัวเองด้วยนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยงานศพที่คังซีจะไปก็จะมีฮ่องเต้เอ่ยที่เป็นพ่อของฮ่องเต้เนาะที่เสียชีวิตหรือว่าแม่ของฮ่องเต้หรือว่าฮองเฮานะครับในกรณีพวกนี้ฮ่องเต้ถึงอาจจะเข้าร่วมงานศพนะครับ ถ้าเกิดว่าฮ่องเต้ไม่ให้ความสำคัญมากพอเขาก็คงไม่เข้าไปในงานศพของเหลียงเฟยนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวชีวิตของเหลียงเฟยนะครับ อยากรู้เรื่องของใครอีกคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ